ค่อยๆเอาลงไปแต่ละอย่าง จะถึงบ้านย่า
นี่ร้านกาแฟ รถเรามันต่ำแล้วมันยาวด้วย
เจ๊ต่อยสวัสดีค่ะ โอ้ยโอ้ย
อันนี้อะไรนำโชคเหรอ
ทำไมผอมอ่ะ
อันนี้อะไรนี่ ฮะ อาเฮงต้นใหม่เหรอ เอ๊ะเขาถามเติ้ลเหรอว่ามากับใคร
ลุงติ่งลุง
อร่อย อร่อยมาก
เอาดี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  อย่าให้เปื้อนเสื้อผ้านะคะ อย่าให้เปื้อนเสื้อผ้าลมหนาวระวังตก โอ้ย จริงจังจังเลยโอ้ยทำอะไรคะโอ้ยโอ้ย
นั่งรอแป๊บหนึ่งนะแม่นะนั่งรอสักก็นั่งรอ นั่งรอพุทธนั่งรอโทนั่งรอพุทธนั่งรอโท
นู่นฝั่งลาวอยู่นู่นฝั่งลาวอยู่นู่น
หายใจเข้าพุทธหายใจออกโทโยมแม่บอกขึ้นไปฮอดชั้นทีลงมามาเครื่องเมื่อย
เฮ้ยเบาๆสิลูกทำดีๆ ตั้งหินดิ เห็นไหมเหมือนพี่เขาทำเห็นไหม อันนี้น้องน้องไม่ยืนตรงนี้ลูกนี่ยืนตรงนี้ ยืน มาทำดิ สาธุ อ๋อ มา พอยังคะพอลูกป่ะ ค่อยๆลูกใจเย็นๆวาง ดู โอเคพอแล้วพอแล้ว <laughs> ให้เขามาต่อ อุ้ยมดเป็นดูนะ ค่อยๆเดินนะคะ นั่นไงจิจิ อยู่เย็น ร่มเย็น อืม
สามพี่น้องใช่ไหมเนี่ย นี่อ้าว
ต้องมาตรงจุดนี้เลยอ่ะ
กล้องนี้นะ หนึ่งสองสาม
ถามว่าไง อ๋อ อันไหนน่ากินกว่ากัน เด็กๆไปถ่ายรูปไหมคะ โอ้โบสวยจังเลยมานี่มา
โอ้มันถึงตามมันเร็วมาก
อ่ะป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 ะ
อีบ่องเลย
อะไรนะ
อ่ะฟ้อนหน่อยฟ้อนนี่
ยังไงนะ
ฟ้อนได้สวย ฟ้อนเหมือนย่าฟ้อนอ่ะ จำได้ไหม
อารมณ์หนาวอ่ะ
อ่ะ หาวิธีกินได้นะครับหนึ่งสองสาม
อันนี้หมูกระทะจะออกไหมคะ
ได้หมูกระทะจะออกแล้ว หมดแล้ว พี่ติ๊กยังอยู่พี่ติ๊กนะ
จริงอ่ะ
พี่ติ๊กยังอยู่ไหมครับอันนี้เขาส้มเสย
ช่วยด้วย
โอ้
ไม่รู้เพื่อนจะตายหรือไม่ตายกันแน่
อ๋อขิมเขาอาบน้ำแล้วนะ
อุ้ย
แล้วแฟนทำอะไรอยู่อ่ะ อ๋อจริง โอ้ย จ้าจ้าไปอาบน้ำเดี๋ยวน้องน้องผูกแขนก่อนได้ลูก
อ๋อแต่มันต้องกระโดด อะไร อะไร ว้าย เห็นหน้าตัวเอง
ใช่ อืม ระวังลูก
เท่ากับราคาแล้วนะ
โอ้โหนี่ทางไปตลาด อ๋อ นี่นะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะไปเขาน์ดาวน์กัน พี่ไม่ฝน ไปไหนคะ
แล้วเขาดาวค่ะ
ไปเขาน์ดาวน์ที่ไหนคะคุณอ้าว ตอนนี้เนื่องจากว่าแบบว่า สมาชิกของเรา เยอะนะคะ ก็เลยต้องเพิ่ม ที่นั่ง ถึงแล้วค่ะ เด็กๆไม่รอป๊าป๊าหรอกค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ มาเขาดาวที่ริมโขงกัน แต่ว่า ดูเด็กๆด้วยนะ โอเคอยู่นะ ได้อุ้ยกว้าง อะยังคะ ว้าว ว้าว
ให้เปล่งเสียงเขาดาว
เราจะมีความสุขด้วยกันแล้วเราก็จะรวยไปด้วยกันนะลูก
ปีหน้าเนี่ยนะครับขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
โอเคนะ ป๊าป๊ารักหนูสองคน
ปีหน้าขอให้มีความสุขวันนี้ทุกคนเตรียมตัวให้พร้อมครับกับอีก6 นาทีที่เราจะก้าวเข้าสู่ปีใหม่ครับและเป็นปีความมงคลนั่นเองครับอย่างที่ท่านได้นำเรียนว่า
เอาเต้นหน่อยเร็วเต้นหน่อยเร็ว
น้ำหนาวมา
10 วิแล้วเดี๋ยวเราจะมา
เริ่มนะ
น้ำหนาวมานี่เร็ว
เคาน์ดาวน์ด้วยกันครับทุกคนเตรียมตัว
เร็ว
น้ำหนาวมานี่มา
ให้พร้อมเสียงดังๆรอแป๊บนึงนะครับ
เร็วเร็วเดี๋ยวมันจะเห็นภูข้างหลังไง
ยกขึ้นอีกก็ได้
10 9
9 8
8
7 6 5
5
4 3 2 1สวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
เย้ๆหน่อย
ว้าวสวยมากแม่ฝนแม่ฝนมาหาแม่
ขอเสียงกรี๊ดชาวจังหวัด
แม่ฝนหาแม่หน่อยสวัสดีปีใหม่นะคะ
ขอ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
อ่ะจุ๊บแม่หน่อยจุ๊บแม่หน่อย เอ๊ พ่อมาดิ พ่อมาดิ มีความสุขมากๆนะคะ
ขอให้มีความสุขมากๆพิมพ์ใจขอบคุณที่อยู่ด้วยกัน
โอ้ คนเป็นแสน ตอนนี้เรากำลังจะไปไหนคะ
ไปริมโขงค่ะ
ไปไหนคะลูก ไปริมโขงไปทำไมคะ
ไม่ขึ้นมาเล่นโอ๊ย
อ๋อ นี่คือบ้านที่อยู่ตามริมโขงนะคะ
ใช่
นี่โอมาซื้อที่ไว้หน่อยเร็วนี่เร็วติดริมโขงเลยเนี่ย บรรยากาศดีด้วยนะ นี่แบบว่าเด็กๆแบบว่า คือยังเขารถเยอะมากเลยค่ะ อืม อันนี้ปลาอะไรอ่ะ
ปลาหมึกน่าอร่อยจังเลย
รักชาติซะเหลือเกินช่วงนี้ มาอีกแล้ว มาอีกแล้วไหนไหน
อายไหมเนี่ยอายไหม
โอ้ อะไรเครื่องเลขเบอร์กัน มันยังไม่ได้ ขอใหม่หน่อย
ถูกแล้ว
ก็แม่จับหน่อยแม่จับเฉยๆแม่จับเฉยๆโอเค
ให้ปู่เดินมากขาปู่บวมไหมน่ะ
เออ
เอ๊ะขาบวม มาเรามา ไอ้รวมครอบครัว
จะเอาวิดีโอพี่จะเป็น
อีกรูปหนึ่ง อีกรูปหนึ่งนะ ตั้งลึกๆหน่อยตั้งลึกๆหน่อย
บอกเต้เอ้ยถ่ายรูปเด้อ
เข้าไป
พอจะมาถักจะมาตกออกเถอะ
แต่นนท์ไม่ถ่ายด้วยเหรอ
ถ่ายรูป
เห็นไหมเห็นรูปไหนอีกนะรูปหนึ่งนะ สวยงามมากครับ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวนะเหี้ยไหนรูปนี้ เอ๊ะไม่ลมหนาวหรอเอาลมหนาวขึ้นมา ไม่นะไป เดี๋ยวเลยสวัสดีปีใหม่ทุกคนครับ
เอาใหม่เอาใหม่
เดี๋ยวเราต้อง สองมาตรฐาน หนึ่งสอง
อ่ะปูปูปูเอา ปู่จุ๊บเลยปู่จุ๊บเลย
อายุปูมันอายุปูมา
ปูยางเข้าไปประตู
ไอ้
เป็นอย่างกับ
อายุปูเลย
โอ้ยเลยตัวหนึ่ง
โอ้ย
อ๋อจับมือปู่หน่อย
มีหลานน้อยแล้วกลับบ้านแล้ว
ไม่ได้จับแล้ววันนี้
ให้จับแล้วให้บายแล้วให้บายแล้ว
ไปรถตู้เลย ไปที่รถตู้เลยนะถ่ายรูปเอานะแม่ถ่ายรูป มองกล้องด้วยมองกล้องด้วย จับ
มาค่ะมาค่ะ
ไปรถตู้
ลมหนาววางโทรศัพท์เก็บโทรศัพท์ก่อน
เก็บอยู่
ขึ้นรถตู้เลยลมหนาวไปขึ้นรถตู้เลย เอาไว้กันแล้ว
ปู่มาส่งถึงรถเลยอ่ะ
ไป แม่หน้าไว้ก่อน ไว้
ทูบเรามีทูบ
ไปไว้เรื่องความที่คนไปไหว้ท่าน
ค่ะ มาพี่แฟนขึ้นมา
สวัสดีครับ ก็รถแต่น้อยอยู่ ลมหนาวเขาเห็นน้ำ ลมหนาวที
ลมหนาวบายบายปู่นะลูก
โอ้เห็นแล้วมันเห็นแล้ว มาเข้าไปหน้า
โอ้ยมันยังขึ้นอ่ะ
ไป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 
แม่ฝนไม่ไป เดี๋ยวจะมีช็อตอีกช็อตหนึ่ง คุณ
มาใครอ่ะ
เจอกันอีกทีสงกรานต์นะคะ เด็กๆปิดโทรศัพท์เดี๋ยวนี้ปิดก่อนสิ
เอาไปพิธีดูหาย
เร็วๆ เป็นพิธีอะไร อยากน้ำเบบีที่อีกแล้ว ตุ๊กตาพี่ดิน ถึงบ้านโดยสวัสดิภาพ
แม่คะ เอาผ้าห่มหนูไปนะเพราะว่าแม่เป็นคนเอาผ้าห่มเยอะมา
บางคนไม่มีผ้าห่ม